จ้า ให้เบิ่งดอกไม้ป่า เนี่ย หนึ่งสันสองสันสามสัน งามเนาะ ดอกหนึ่งกำลังบะเลาะดอกไม้ป่า กำลังสั่นหน่อยหนึ่ง ให้เบิ่งดอกไม้ป่าเด้อจ้าเด้อ งามคัก โอเค ให้ส้มเที่ยงทอนี่จ้า ให้เบิ่งดอกไม้ป่าอีกจ้า มันเห็ดเนื้อไก่ กินได้อยู่แต่ว่าหากบ่เอา เนี่ย กอหนึ่งกำลังอ่อนๆสองกอ สามกอ เห็ดเนื้อไก่ กินได้แซ่บอยู่แต่ว่าหักดำไม่ล่ามันนั่นเขาตัดไปแล้ว บอก เอาเก็บไว้ เอาไว้ในป่ามันงาม มันเห็ดที่ต้องการ ต้องการคือเห็ดเพิงหวานกับเห็ดเหลือง อันนี้เพียงแต่เอาเห็ด เนื้อไก่เห็ดซีนไก่มาให้ส้มซื่อๆแล้วจ้าเด้อ โอเคจบข่าวคลิปนี้ เดี๋ยวเบิ่งอีกขอเห็นยังอีกมันนี่